สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับเพื่อนๆ แล้วก็คนที่ชมช่องวิศวะเข้าครัวอยู่ตอนนี้นะครับก็ ชมคลิปเสร็จแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ สักหน่อยนะครับ กด ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปสนุกๆนะครับแล้วก็มีการเมืองมาแทรกแซะบ้างอาหารบ้างครับ หลังจากเกิด เหตุดราม่าที่คุณ หญิงหมอพรทิพย์ครับที่ไปโดนเจ้าของร้านอาหารในประเทศไอร์แลนด์ไล่มาครับ มันก็จะลำบากนะครับทีนี้มันจะยุ่ง ยุ่งแล้วเพราะว่า เราเนี่ย จะไปหาข้าวกินลำบากครับผมเหมือนผมเนี่ย จะไปหาข้าวกินนี่ยุ่งแน่เลยผมว่า เพราะว่าทำข่าวว่าแล้วก็ ผมก็พูดไปตามเนื้อผ้านะครับพูดถึงผมไม่ได้พูด นั่นนะครับผมก็พูดตามข่าวเอาข่าวเนี่ยมาพูดนะครับเพียงแต่ว่าแทรกแซะความตลกเฮฮาไปแค่นั้นเองครับแต่ว่า คนที่เขาไม่ชอบนะครับเขาก็จะเกลียดเอา เนี่ยเหมือนเขาไปเปิดร้านอาหารไว้อะไรไว้แบบเนี้ยเราจะเข้าไปกินซึ่งเราไม่รู้นะครับว่ามัน จะยังไงนะครับว่าเขาจะ จำเราได้ไหมถ้าเกิดเขาจำเราได้นี่บรรลัยเกิดเลยนะท่านผู้ชม มีหวังโดนไล่ตะเพิดออกมาแน่เลยแหละ ผมมันเสียวเนี่ยไม่กล้ากินข้าวที่ไหนต้องหุงข้าวกินเองเนี่ย เพราะนั้นก็เอาอย่างนี้แล้วกันคนที่ทำร้านอาหารนะครับถ้าเกิดเป็น เขียวเป็นแดงเป็นส้มอะไรนะครับเป็นสลิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ช่วยกรุณาติดป้ายไว้สักนิดนึงครับเพื่อความปลอดภัยของตัวกับผมนะครับ ถ้าผมจะไปทานข้าวนะครับเพื่อเดี๋ยวซวยก็โดน ไล่ตะเพิดออกมาไม่ทันอีก นะครับดีไม่ดีผมเนี่ยลำบาก <laughs> ไม่ใช่ตะเพิดอย่างเดียวใช้ไม้เขี่ยวด้วยยุ่งเลย เพราะนั้นมันอันตรายครับ เราก็อันที่จริงผมก็พูดไปตามเรื่องเนื้อผ้าหรอกไม่มีอะไรข่าวว่ามายังไงผมก็พูดไปตามนั้นแหละ นะครับก็ฝากเจ้าของร้านด้วยครับอย่าไล่ตะเพิดผมนะบางทีผมไม่รู้ถ้าผมรู้ผมก็ไม่เข้าไปหรอกกลัว เสียวนะครับปัจจุบันนี้เสียวมาก แปลกๆคนเดียวนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่มาแจ้งนะครับแจ้งเจ้าของร้านอย่าลืมนะครับติดป้ายไว้เลยเราเป็น สลิมหรือเราเป็นด้อมส้มเราด้อมแดงอะไรก็ว่าไปครับเพราะนั้นคนที่เขาอยู่ภาคไหนภาคไหนหรือว่าเขาเลือกใครไว้เขาจะได้เข้าถูกนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการเข้าใจผิดกันขึ้นนะครับ ถึงขั้น ด่าทอกันนะครับมันอันตรายนะครับมันจะขึ้นโดขึ้นศาลมันไม่ใช่เรื่องนะครับ เพราะนั้นก็ฝากไว้ก็ใจเย็นๆกันสักนิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งไล่นะครับถ้าเกิดผมเข้าผิดร้านก็อย่าเพิ่งไล่ผมนะครับแค่บอกก็ คุณด้อมส้มนะคุณด้อมแดงนะ ร้านนี้ไม่ขายกับคุณก็พอ ก็แค่นั้นก็พอนะอันนั้นก็เริ่มจะอายแล้วล่ะ ครับแค่นี้ก็พอแล้ว สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ